สวัสดีครับ ผมอาจารย์ก๊อฟโตโยต้านครธนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัว Hilux Revo Z Edition รุ่นปี 2021 นะครับ เป็นรุ่นที่ปรับปรุงใส่ฟังก์ชันดีไซน์ ความปลอดภัย แล้วก็ความสะดวกสบายมานะครับ แต่สำหรับรุ่น Hilux Revo Z Edition ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ จะเป็นรุ่น Double Cab 2.4 รุ่น Mid นะครับ เกียร์ธรรมดา ราคาจะอยู่ที่ 765,000 บาทนะครับสำหรับเป็นสีเมทัลลิกนะครับ ถ้าสีขาวก็จะถูกลง 7,000 บาทนะครับ ก็จะอยู่ที่ 758,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รุ่นปรับปรุงใหม่เนี่ยจะมีการใส่เป็นดีไซน์นะครับ ก็จะใส่เป็นไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ bi-beam LED ซึ่งจะเป็นไฟสูงและไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับ ให้แสงสว่างเห็นได้ระยะไกลนะครับ แล้วก็เป็นแสงสีขาวให้ความสวยงามนะครับ รวมทั้งจะมีไฟ Daytime Running Light ใส่มาให้ในโคมด้วยนะรวมทั้งไฟสูงไฟต่ำสามารถปรับระดับได้ แล้วก็จะมีฟังก์ชัน Follow Me Home นะครับ ก็คือระบบช่วยไฟส่งให้เราเข้าบ้านก็จะมีมาในรุ่นนี้ด้วย รวมทั้งจะมีไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบ LED Light Guiding สีแดงนะครับ ให้ความสว่างสวยงามเห็นแต่ไกลให้ความปลอดภัยนะครับสำหรับรถที่ขับมาด้านหลังนะครับ ให้เห็นรถเราคันนี้นะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ก็จะเป็นตัว wide body นะครับ ก็จะมีโป่งล้อติดมาจากโรงงานเลยก็คือเป็นขึ้นรูปเลย เราสามารถแต่งรถนะครับ โดยใส่ล้อนะครับ ล้อแม็กขนาดใหญ่ ไม่ล้นซุ้มทำให้ดูสวยงามและไม่ผิดกฎหมายสำหรับล้อที่ติดมาจากโรงงานก็จะเป็นล้ออลลอยนะครับ ขนาด 16 นิ้ว พร้อมยางนะครับ ก็จะเป็นยางขนาดตัว 215 65 R16 นะครับ ก็จะเป็นยาง Bridgestone นะครับ ติดมาให้จากโรงงานเลยจะจริงๆก็จะใช้เป็นยางเดิมเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะนำไปเปลี่ยนก็ได้ไม่ว่ากันสำหรับคันนี้นะครับที่นำมารีวิวก็จะเป็นรถเดิมๆเลยนะครับ ก็ยังไม่ได้มีการตกแต่งราคาได้อยู่ที่ 765,000 บาท ด้านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ แนะนำนะครับก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะครับ ตัวครอบด้านหน้าเนี่ย ดีไซน์จะเป็นโครเมียมนะครับ ให้ความสวยงามนะครับ ดูหรูหรานะครับพรีเมียม รวมทั้งกระจังหน้าด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงจะเป็นสีดำเงานะครับ ขนาดใหญ่โฉบเฉี่ยวนะครับ มีทรายเข้ากับตัวกรอบกระจังหน้านะครับ เครื่องยนต์นะครับ สมรรถนะคันนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,400 ซีซีนะครับ จะมีแรงม้าสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 150 แรงม้า และแรงบิดนะครับสูงสุดอยู่ที่ 343 นิวตันเมตรสำหรับรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้นะครับก็จะมีแรงบิดนะครับต่อเนื่องนะครับเป็น flat torque นะครับ แรงบิดสูงสุดนะครับมาตั้งแต่รอบ 1,400 รอบเลยนะครับเขาเรียกว่าแรงบิดสูงนะครับต่อเนื่องใช้เครื่องยนต์มาที่รอบต่ำช่วยให้ปลอดภัยนะครับ เวลาการเร่งแซงหรือว่าออกตัวรถคันนี้นะครับก็นอกจากมีสมรรถนะที่ดีนะครับ เหมาะสมแก่การใช้งาน แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างก็คือความประหยัดคันนี้นะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับจะอยู่ที่ 15.4 กิโลเมตรต่อลิตร นอกจากแรงนะครับ ก็ยังให้การประหยัดน้ำมันที่สูงมากขึ้นนะครับรถคันนี้ก็สามารถเติมน้ำมันนะครับได้ถึงตัว B20 เลย แต่ถ้าเกิดแนะนำนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นตัว B10 ก็คุ้มค่าแก่การใช้งานนะสำหรับตัวนี้นะครับ Hilux Revo Z Edition ตัว Double Cab นะครับ 4 ประตูนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 765,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ราคาจะเพิ่มแค่ 40,000 บาทนะครับ ก็จะอยู่ที่ 805,000 บาท ห่างกันอยู่ 40,000 บาท เลือกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัตินะครับ แรงม้าก็จะอยู่ที่ 150 แรงม้าเหมือนเดิม แต่แรงบิดจะเพิ่มไปเป็น 400 นิวตันเมตร แรงบิดจะสูงขึ้นนะครับสำหรับตัวเกียร์อัตโนมัติ ก็ให้การขับขี่ที่สะดวกสบาย เรื่องของความปลอดภัยนะครับ รถคันนี้นะครับก็จะมีถุงลมเสริมความปลอดภัยมาให้เลยนะครับ 3 ตำแหน่งนะครับ มีคู่หน้าแล้วก็หัวเข่า 1 จุดนะครับ รวมทั้งระบบ ABS นะครับ ก็จะมีมาให้ด้วยโครงสร้างตัวถังนะครับ ก็จะเป็นตัว GOA ส่วนแชสซีก็จะเป็นเหล็กขึ้นรูปชิ้นเดียวเลยนะครับ แข็งแรงนะครับทนทานไม่หักกลางแน่นอนนะครับสำหรับตัว Hilux Revo Z Edition นะครับ เป็นรุ่นที่เหมาะแก่การนำมาแต่งซิ่งมากเลยครับ แต่งง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนล้อแม็กหรือว่าใส่สเกิร์ตนะครับ บางคนก็มีไปเปลี่ยนฝากระโปรง ก็ทำให้รถดูซิ่งนะครับ โดยที่รถคันนี้นะครับแรงโดยไม่ต้องใช้ควันดำนะครับ บางคนนะครับก็ไปใส่ตัวกล่องเพิ่มแรงม้าก็ได้นะครับ ดีไซน์นะครับภายในนะครับ ภายในก็ห้องโดยสารนะครับสำหรับตัว Double Cab เนี่ยจะนั่งสบายนะครับ เป็นเหมือนรถเก๋งเลย เบาะด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเบาะขนาดใหญ่ นั่งสบายทุกที่นั่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารด้านหน้า หรือว่าผู้โดยสารด้านหลัง เบาะด้านหลังนะครับ สามารถยกพับขึ้นมาเก็บนะครับ ก็สามารถเก็บของในรถได้เยอะด้วยนะครับ สำหรับดีไซน์ภายในนะครับสำหรับตัว Hilux Revo Double Cab Z Edition นะครับ 2.4 มิตรนะครับ ก็จะเป็นโทนสีดำนะครับ ตัดกับตัวตกแต่งเมทัลลิกพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับ พร้อมหัวเกียร์หุ้มหนัง ตัวพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถ ปรับเปลี่ยนเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ข้อมูลนะครับสำหรับจอแสดงผลการขับขี่ ตัวจอแสดงผลการขับขี่นะครับ ก็จะเป็นตัวจอแสดงผลแบบ TFT นะครับให้ความคมชัดสวยงามโดดเด่นดูมีดีไซน์นะครับ พร้อมกับมาตรวัดนะครับ มาตรวัดก็จะเป็นมาตรวัดแบบเรืองแสงนะครับ Optitron นะครับสำหรับตัว Infotainment นะครับ เครื่องเสียงตัวนี้ก็จะเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะครับ รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ ให้มาแสดงผลอยู่ที่ตัวจอแสดงผลตัวนี้ได้นะครับ เราสามารถใช้แผนที่นำทาง รวมทั้งรับโทรศัพท์ แล้วก็เล่นเพลง ของเครื่องโทรศัพท์เราได้เลย ตัวนี้จอนะครับ นอกจากมี Apple CarPlay Android Auto มี Bluetooth รวมทั้งรองรับตัว MP3 ด้วยนะครับ ก็สามารถเสียบช่อง USB ตัวนี้นะครับ เล่น MP3 ได้ หรือว่าจะชาร์จไฟก็ได้ ตัวเกียร์นะครับ รถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีด เกียร์ถอยหลังนะครับ ก็ได้ใช้การดันไปด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ1ทีนะครับ ก็เป็นการเข้าเกียร์ถอยนะครับสำหรับบางคนที่ไม่เคยใช้รุ่นเกียร์แบบ 6 สปีด รถคันนี้นะครับ ก็จะมีโหมดการขับขี่นะครับ ช่วยให้ขับขี่ได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดแบบ Eco Mode นะครับ ช่วยการประหยัดน้ำมัน รวมทั้ง Power Mode ตัว Power Mode เนี่ย ตัวนี้ดีมากเลยนะครับ สำหรับการที่ ขึ้นทางลาดชัน ขึ้นเขา หรือว่าใช้ในการเร่งแซงนะครับ ตัว Power Mode เนี่ยก็จะช่วยให้รถเนี่ยสมรรถนะดีขึ้นนะครับ โดยที่รอบจะมาเร็วขึ้น รวมทั้งกล่องเก็บของตัวนี้นะครับ ด้านบนจะเป็นกล่องเก็บของแบบ cool box นะครับ ช่วยสามารถรักษาความเย็นได้ สำหรับเราที่มีเครื่องดื่มนะครับ เราก็มาเก็บไว้ในช่องเก็บของ cool box เนี่ย มันก็ใช้ลมแอร์เนี่ยครับช่วยรักษาอุณหภูมิไว้ให้นะครับสำหรับตัวเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะแบบเบาะผ้านะครับ วัสดุอย่างดีเลยนะครับ ก็ช่วยให้เรานั่งสบายนะครับ ตัวเบาะก็นุ่มนะครับ เดินทางไกลเนี่ยก็จะไม่เมื่อยล้าด้วยนะครับ รวมทั้งเบาะหนุนคอนะครับ จะเป็นเบาะแบบวิวนะครับ ช่วยป้องกันอุบัติเหตุนะครับ จากการชนด้านหลังนะครับทำให้รักษากระดูกต้นคอเรานะครับ เวลาถูกชนด้านหลัง แล้วก็ฟังก์ชันอีกอย่างนะครับ ข้อดีนะครับของ Hilux Revo ทุกรุ่นนะครับที่มีมาให้ก็คือระบบ T-Connect นะครับ หรือว่า Toyota Connect ระบบนี้นะครับจะช่วยให้เชื่อมต่อนะครับตัวสมาร์ทโฟน นะครับ ก็คือตัวเราแล้วก็ตัวรถยนต์ แล้วก็ศูนย์ข้อมูล Toyota นะครับ ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ระบบตัวนี้นะครับจะช่วยให้ เรานะครับใช้ชีวิตสะดวกสบาย รวมทั้งอุ่นใจนะครับ ในตัวรถเรานะครับจะไม่หายนะครับ ด้วยฟังก์ชันFind My Car และก็ฟังก์ชัน Theft Track นะครับ ช่วยติดตามรถได้ด้วยสมาร์ทโฟนของเรานะครับ เราสามารถมองเห็นเลยว่ารถเราจอดอยู่ที่ไหน ถ้าถูกโจรกรรมก็สามารถติดตามได้เช่นกันนะครับ รวมทั้งมีระบบแจ้งเตือนนะครับ ก็เป็นระบบเตือนให้เราเข้าสู่ตามระยะนะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือเป็นเกี่ยวกับเลขาส่วนตัว ก็สามารถช่วยให้ นัดหมายนะครับ นัดร้านอาหารหรือว่าช่วย จองที่พักก็ได้ อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือระบบ SOS สามารถขอความช่วยเหลือได้ผ่านตัว T-Connect และก็อย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีตัวกล่อง LDCM นะครับ ช่วยให้กรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ มันจะมีแรง G ส่งไปที่กล่อง ECU ทำให้ศูนย์ข้อมูล Toyota เนี่ยรู้ด้วยนะครับว่าเราเกิดอุบัติเหตุ ก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือเราได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งข้อดีของตัว LDCM นี้ก็คือจะรู้พฤติกรรมการขับขี่ของเราว่าการขับขี่เราดียังไงนะครับ เวลาเราต่อประกันภัย PHYD มันก็จะลดเบี้ยประกันให้ด้วยนะครับ สูงสุดถึง 45% เลยคุ้มค่ามากครับสำหรับตัวฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมานี้ สำหรับตัว Hilux Revo ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ ตัวขยายการรับประกันตัวรถนะครับ จาก 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร ก็จะขยายให้นะครับ ออกรถช่วงนี้ ขยายการรับประกันเป็น 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรเลยนะครับ แล้วแต่ระยะใดถึงก่อน แล้วก็ฟรีค่าแรงก็ขยายให้เป็น 100,000 กิโลเมตร หรือว่า 5 ปีนะครับ ก็คือ 11 ระยะสำหรับตัวโปรโมชั่น Hilux Revo ช่วงนี้ รวมทั้งมีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 1.79% นะครับสำหรับลูกค้าที่ดาวน์ 25% ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ผ่อนไม่เกิน 4 ปีสำหรับโปรโมชั่นนะครับของ Hilux Revo อีกโปรหนึ่งก็คือเป็นโปรโมชั่นสามารถออกรถได้ง่ายนะครับ ก็คือเป็นโปร Buy More และ Buy Easy นะครับ โปรโมชั่น Buy More ก็คือ คุณลูกค้าเคยมีรถมาแล้ว ก็สามารถออกรถ Revo ตัวใหม่นะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 0% เลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้ผู้ค้ำหรือว่าโปรแกรม โปรโมชั่น Buy Easy นะครับ ก็คือเป็นพนักงานประจำนะครับ มีสลิปเงินเดือนนะครับ ที่เป็นคาร์บอนเนี่ยก็สามารถออกรถนะครับ โดยที่ดาวน์ศูนย์ได้เหมือนกันครับ แล้วก็ไม่ต้องค้ำเหมือนกัน ก็เป็นโปรโมชั่นที่ทำให้ช่วยให้ออกรถได้ง่ายขึ้นนะครับ รวมทั้งโปรโมชั่นขยาย warranty 2โปรโมชั่นนี้ก็ทำให้คุ้มค่ามากนะครับสำหรับตัว Hilux Revo รุ่นสำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้านะครับ เรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับตัวรีวิวตัวรถรุ่นต่อไปนะครับ ยังไงนะครับ ถ้าหากถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ